สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับ ครับสวัสดียามเย็นครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาเปิดอากาศตัดใยในตอนเย็นนะทำไมต้องบอกว่าในตอนเย็นเมื่อเช้าเราไม่ว่างนะเมื่อเช้าเราอบเห็ดฟางนะเมื่อเช้าเราอบ เห็ดฟางไปสองหลัง ก็เสร็จ เกือบเที่ยงนะแล้วก็เลยไม่มีเวลาได้ทำการเปิดอากาศตัดใยนะก็เลยล่วงเลยมาเย็นเปิดตอนเย็นเปิดอากาศตัดใยไปเลยนะตอนเย็นนะ เปิดอากาศตัดใยฟังเพลงไปด้วย อืม เวลาถ่ายคลิปนะชอบมีคนเปิดเพลงนะแถวๆนี้นะอย่างนี้ต้อง ดึงปลั๊กออกนะนี่ออกลูกเกเรด้วยไปเดี๋ยววันนี้พามาดูนะเส้นใยนะ เข้าได้ยัง เพราะว่าเพิ่งเปิดนะเพิ่งเปิดมาแม่มเลย ช่วงนี้ก็อากาศ เริ่มเย็นนะอุณหภูมิลดลง บางจังหวัดบางพื้นที่ก็หนาวแล้วนะที่ ราชบุรีนี่ที่อยู่ที่ราชบุรีก็ เริ่มนะเริ่มหนาวหนาวนะ ส่วนใหญ่จะหนาว ส่วนใหญ่จะหนาวจะเย็นในตอนกลางคืนนะแต่ว่ากลางวันก็ร้อนเหมือนเดิมโอเคไม่มีปัญหาในการเพาะฟางปกติ ดีซะด้วยนะอากาศกำลังดีดีซะด้วยเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะในช่วงนี้นะ การเพาะในช่วงนี้ก็ใส่ทลายปาล์มให้เยอะให้หนาไว้นะหรือว่าจะเป็นวัสดุเพาะอย่างอื่นนะ จะเป็นทลาย ปาล์มฝ้ายกากมันอะไรก็ตามแต่นะนี่ นี่จะเห็นว่าเราใส่เยอะเลย หัวนี่หัวทับๆเกยๆกันไว้นะเส้นใยเราจะได้เดินดีนะในโรงเรือนจะได้มีความร้อนนะถ้าเรายิ่งเราใส่น้อยไปด้วยแล้วก็อุณหภูมิลดลงด้วยไปกันใหญ่เลยนะ นี่เส้นใยเราก็ถือว่าโอเคอยู่ อากาศเย็นๆหนาวๆด้วยนี่เดินลงล่างไหมโอเคเยี่ยมเลย นี่เมื่อเช้าก็อบ ไปสองหลังนะ แล้วช่วงเนี้ยช่วงนี้ทำงานจะเสร็จช้าเสร็จช้าเพราะว่า เราใส่เยอะอะเราใส่ในอ่าอย่างสมมุติว่า ปกติอะเราปกติอะเราเป็นรถเข็นใช่ไหมเป็นรถเข็น หน้าตารถเข็นอยู่แถวนี้ปะ ไม่มีแถวนี้ ปกติอ่ะอ่า เป็นรถเข็นแบบเนี้ย ประมาณ ประมาณเอ้า หายไปหมดเลย เออรถที่เขาไว้ไว้เข็นปูนอะ นี่ นี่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 นู่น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  นู่นนู่นปกติจะเป็นรถเข็นแบบนั้นนะก็จะอยู่ประมาณอ่ะประมาณ สามรถเข็นอะ แผงหนึ่งนะแผงหนึ่งก็ประมาณสามรถเข็น สามรถเข็นนี่ปูดปูดนะไม่ใช่ว่าสามรถเข็นน้อยๆนะก็คือสามรถเข็นปูดปูดเลย แต่สามรถเข็นไม่พอเนี่ย ก็อาจจะต้องมีถึงสี่หรือสามครึ่งเนี่ย ก็ทุกแผงเนี่ยก็เพิ่มไปใช่ปะเพิ่มเพิ่มไปงานมันก็เสร็จช้า ปกติอะเราจะไวนะงาน เนี่ยเห็นปะ ยืดออกมานอกข้างนอกเนี่ย แล้วก็ทับๆกันนะให้เกิดความร้อนให้เกิดความหนาแน่นยังเยอะนะยังเยอะไม่พอนะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าอากาศเย็นอากาศ หนาวกว่านี้อุณหภูมิลดกว่านี้นะ อาจจะต้องมีการ เกยกันเลยอะข้างๆเนี่ยก็คือเอียง เอียงเนี่ยเอียงแปะแปะแปะกันนะอันนี้แค่แค่ว่าชนชนชิดชิดแล้วก็ทับทับ ก็แน่นแล้วแหละแต่ว่าถ้าอากาศลดลงอุณหภูมิลดลง ต้องทับยิ่งกว่านี้นะอันนี้ก็คือพูดง่ายๆเลยพูดง่ายๆเลยสรุปง่ายๆคือทำตามอากาศ นี่ ช่วงนี้ก็ทลายปาล์มขาดนะทลายปาล์มขาดเป็นที่เรียบร้อยเลยนะ ในจังหวัดกาญจนบุรีนะ ทลายปาล์มขาด เอ่อทลายปาล์มใต้ก็ยังหาได้อยู่นะ ก็ช่วงนี้ผมก็หันไปลงทลายปาล์มใต้แล้วแหละ พอทลายที่ที่ขาดแล้วนะนี่ทลายมีแค่นี้ ทลายเหลือแค่นี้เองนะแต่เราก็สั่งเป็นทลายปาล์มใต้แล้วเมื่อเช้าอบสองหลังนะ ยังทำนะหนาวผมก็ยังทำนะไม่ใช่ว่าเห็นผมเงียบๆไม่ได้ลงคลิปนะ ทำเหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้หว่านเชื้อนี้ แล้วก็มีเก็บอยู่ มีเก็บอยู่ นี่อันนี้อันนี้ยังอันนี้เก็บอยู่นะมีเก็บอยู่ไอ้ส่วนเรื่องแมงวีนะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเลยนะช่วงนี้นะ นี่ แมงวีก็จะ ชุกชุมหน่อยนะ ก็อ่าผมเห็นตัว ตัว เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะผมจะทำเป็นเป็นที่ล่อ เป็นที่ล่อแมงวีนะถ้าใครได้ติดตามคลิปต้นๆของผมนะที่ว่าใช้เป็นกระมังโลปิเนียมเล็กๆสองอันนะมาประกบกันแล้วก็ใส่โคมไฟตรงกลางเสร็จแล้วก็เจาะรูนะ เจาะรู เจาะรูให้แมงวีมันเข้าได้แมงวีมันจะเห็นแสงพอมันเห็นแสงแล้วมันก็จะเข้าไปตามช่อง ทีนี้มันก็เข้าไปตายเพราะว่า ในนั้นอะ เราใส่หลอดไฟไว้หกสิบหรือร้อยวัตต์เนี่ย เป็นหลอดแรงเทียนนะมันร้อนมากนะมันก็จะเข้าไปตายนะแต่ตอนนี้เขามีตัวล่อแมงวีแล้วนะที่เป็นไฟ สีฟ้าๆนะหลอดสั้นๆนะ เครื่องก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนะ เดี๋ยวผมว่าจะสั่งมานะเดี๋ยวสั่งมาจะมาเอามารีวิวให้ดูนะ ก็คือ มันใช้งานง่ายแค่เสียบปลั๊กแล้วก็แมลงเข้าไปพูดง่ายๆคืออย่างกับเครื่องเครื่องเครื่องช็อตยุงเหมือนเครื่องช็อตยุงเลย แต่ว่า อันนี้มันเห็นแสงไฟไงมันก็บินเข้าไปมันก็โดนช็อต ก็ว่าจะสั่งมาอยู่นะเดี๋ยวสั่งมาจะมารีวิวให้ดูนะมันใช้งานง่ายนะแล้วก็ประหยัดไฟนะแต่อย่างของผมที่ให้ดูเมื่อก่อนเนี่ยได้ผลไหมมันได้ผลจริงแต่ว่า อย่างน้อยหลอดก็ต้องประมาณหกสิบวัตต์เนี่ยก็กินไปแล้วนะหกสิบวัตต์แต่ว่าถ้าแบบที่ผมว่าเนี่ยมีสองหลอดหลอดละเก้าวัตต์เก้าสองสิบแปดก็แค่สิบแปดวัตต์เนี่ยประหยัดไฟไฟฟ้ากันนะ อันนี้แช่เมื่อวานนะ อันนี้แช่เมื่อวาน ก็ทำเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีการหยุดนะ หยุดไม่ได้นะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเห็ดฟางมันเป็นอาชีพหลักของเรานะ แล้วก็มีไร่อ้อยไร่อ้อยเราก็ทำนะแต่ไร่อ้อยมัน ผลผลิตมันหนึ่งปีนะ เราก็เลยต้องหันมาเล่นเห็ดฟางก่อนเพราะว่าเห็ดฟางเนี่ยมันได้รายได้ทุกวันนะ เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเปิดสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำการตัดใยแล้ว การตัดใยก็เหมือนเดิมใส่ เอ็กตาบู ฮอร์โมนน้ำดำ แล้วก็พายแก้วนะพายแก้วก็อยู่อยู่ที่ว่า เออมันมีรา มีโรคระบาดไหมอะไรเงี้ยถ้าไม่มีเราก็ไม่ค่อยได้ใส่นะ อย่างเราดูด้วยสายตาอย่างที่บอกไว้ว่าทำไมต้องก่อนตัดใหญ่ต้องมาดูเราก็มาดูว่ามันเกิดมีราเขียวราส้มราอะไรต่ออะไรไหมถ้ามีเราก็ใส่ พายแก้วไปด้วยหรือว่าใครจะฉีดแบบว่า ป้องกันก็ได้นะใส่ไปแบบป้องกันก็ได้นะ นี่ โอเคเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะยังมีกลิ่นฉุนๆอยู่นะ แต่ว่าฉุนฉุนไม่มากนะเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศ ไม่ได้ร้อนมาก พออากาศไม่ค่อยร้อนมากมันจะไม่ค่อยฉุน โอเคเดินเยี่ยมอยู่ นี่เพิ่งอบไปนะเมื่อเช้านะ ก็อบด้วยนี่แหละนี่ผมใช้นี่แหละอบ ช่วงนี้สบายเลย เพราะว่า ช่วงพูดถึงว่าเข้าแล้งแล้วเข้าแล้งแล้วทลายปาล์มมันจะมันจะแห้งไวนะ พอมันจะแห้งไวเราก็เอามาเข้าเตาได้เลย ก่อนที่เราจะขนทิ้งอ่ะ เราก็จะเปิดทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะนี่ อันนี้เปิดทิ้งประมาณเปิดประมาณสามวันเปิดทิ้งประมาณสามวัน แล้วก็ ขนออกไปข้างนอกนะแล้วก็หัวในแห้งๆก็จะเอาเข้าเตานะนี่เปิดทิ้งยังมีดอกอยู่เลยนี่ นี่ เปิดทิ้งยังมีดอกอยู่เลย เคล็ดลับนะในการออกดอก ให้ดอกทนดอกนานนะ ใช้เชื้อที่มีคุณภาพ รักษาความชื้นในโรงเรือนให้ดี ใส่ทลายปาล์มหรือวัสดุเพาะให้หนาไว้ เพื่อที่ว่าเห็ดออกมานะก็จะได้ดอกสวย ดอกขาวดอกแบนนะ สารอาหารพอความร้อนพอ ความชื้นดี นี่ออกดีอยู่แล้วนะ นี่ตั้งแต่เป็นเดือนแล้วนะเนี่ยอันนี้ชุดนี้เป็นเดือนแล้วนะเนี่ย เพราะว่าเราแช่ไปแล้วไงที่พาไปดูที่บ่อเมื่อสักสักครู่เราแช่ไปแล้วเราก็เลยจำเป็นต้องเอาอันนี้ออกนะนี่แต่ก็ดอกยังดีอยู่เลยนะนี่ เดี๋ยวหาว่าไม่มีดอกนี่ดอกดีเลยเนี่ย นี่นี่นี่ โตนะดอกโตนะดอกแบบนี้โตนะ ถ้าดอกไม่โตมันจะดูง่ายนะดอกไม่โตมันก็จะเป็นดอก หัวแหลมๆอ่ะเออแบบนี่ยังกับแบบขึ้นมาอย่างกับนิ้วโป้งเนี่ยมันคือไม่โตละแต่ถ้าดอกแบนๆแบนๆกลมๆขาวๆอ่ะดอกยังโตอยู่นะ นี่อย่างเงี้ยยังโตอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยยังโตอยู่เนี่ยเนี่ยแบนๆอย่างเงี้ยยังโตอยู่เนี่ย ถ้าเราเก็บไว้เราก็ยังได้นะ หลักร้อยสองสามร้อยอะไรเงี้ยเราก็ ทำใหม่ดีกว่านะเพราะว่า เพราะว่าไม่งั้นอ่ะไม่งั้นถ้ายืดเยื้อหลังนี้หลังนี้ยืดเยื้อออกไปอีกเดี๋ยวหลังหน้ารออีกแล้วเงี้ยมันก็ ทำเป็นรุ่นนะเราทำเป็นรุ่นไง นี่เดี๋ยวเข้า นี่ห้องเข้า นี่คู่กันสองอันนี้ โอเคครับก็ฝากกดติดตามการเพาะเห็ดฟางไว้ด้วยนะ ท่านใดเข้ามาดูใหม่นะเป็นมือใหม่หรือว่า สนใจในการเพาะเห็ดฟางนะ ก็ฝากกดติดตามคลิปไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะลงคลิปบ่อยๆแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ